อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันเรื่องของ automation เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ใครที่ทำงานแบบ manual อยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด automation จะช่วยทำให้ productivity เราสูงขึ้นมากเลยครับ บางเคสเนี่ยใช้เวลา 10 นาที แต่ท้ายสุดอาจจะเหลือ 10 วินาที
ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาสนุกมากเลยค่ะจากที่แบบไม่เคยรู้จัก Power Automate มาก่อนเลยก็ทำให้ได้รู้ว่ามันสามารถทำงานยังไงได้บ้างแล้วก็คิดว่าจะเอาไปปรับใช้กับงานที่ทำอยู่ได้ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าแบบตัวเองแบบพอรู้อยู่บ้างครับแต่ว่าพอมาเรียนจริงก็คือแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองรู้มันช่างน้อยนิด
เข้าใจ การทำงานของ Power Automate ครับ
อาจารย์ค่อนข้างสอน ดีมาก ก็คือรอให้ทุกคนไปพร้อมๆกัน แล้วก็คอย มีการทบทวนความจำเก่าๆ เพื่อที่ไม่ทำให้เราลืมครับ
อาจารย์มีความรู้แน่นมากเลยค่ะคือถามอะไรตอบได้สามารถที่จะมาดูหน้าจอแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาได้แบบทันทีเลยค่ะผู้ช่วยก็คือทุกคนพร้อมที่จะเข้าชาร์จเวลาที่เรายกมือไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทันตรงไหนรีบเข้าชาร์จแล้วก็ทำให้เราสามารถทันตามเพื่อนตามอาจารย์ได้คือดีมากๆเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ น่าสนใจครับสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Data หรือว่าทำงานอะไรที่มันซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยก็คือทำให้ได้รู้แล้วก็เข้าใจ loop เข้าใจ flow มากขึ้นนะคะทำให้มีความรู้ดีมากเลยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมา ทดลองเรียนแล้วก็ จะได้เห็นในมุมมองในโลกของ Automate มากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าองค์กรไหนที่ต้องการนำ RPA ไปใช้งานก็แนะนำ ที่ 9expert ครับ สนุกดีครับ สนุกมากครับ
ได้ความรู้เยอะเลยครับ
ได้ความรู้ครับ
อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันเรื่องของ automation เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ใครที่ทำงานแบบ manual อยู่ automation จะช่วยทำให้ productivity เราสูงขึ้นมากเลยครับ บางเคสเนี่ยใช้เวลา 10 นาที แต่ท้ายสุดอาจจะเหลือ 10 วินาที
ถ้าเราเขียนได้ก็น่าจะลดงานที่เกิดซ้ำซ้อนได้แบบ มหาศาลนะครับ
คนที่สนใจนะครับ เป็นคอร์สที่ดีมากเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม
ดังนั้น automation นะครับ ฝากไว้นะครับ ใครยังไม่เคยฝากมาลองเรียนรู้กันนะ อย่าหยุดเรียนรู้ครับ